สวัสดีค่ะ วันนี้มาเลาะสวนหลังฝนตกเนาะ ตอนเช้าๆ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก ประมาณน่าจะ 3-4 โมงแล้วแหละ เช้า ก็มาเลาะสวน พอดีมาเห็น จะมาเก็บไอ้หัวไอ้กะหล่ำหัวนี้ เพราะว่าไอ้จะทำปอเปี๊ยะเนาะ ก็จะมาเก็บ ทีนี้ก็เลยมาเห็นตัวหนอนที่อยู่กับตัวแขนงของกะหล่ำเนาะ ที่จะไว้กินต่อไป พอดีมาเห็นหนอน ทีนี้ก็จะมาจัดการหนอนก่อน ก่อนที่จะไปเก็บเนาะ นี่เลย เนี่ยเป็นแขนงเขาขึ้นเนาะ มีสีม่วงแล้วก็สีเขียว ทีนี้มาเห็นหนอน เนี่ย ดู มีทั้งหนอน มีทั้งไอ้นั่นแหละ ทั้งไอ้อะไรอะ ตัวทาก เพราะว่าเห็นไอ้นั่นตัวทากด้วย เป็นเมือกเขาอะ ที่กิน สงสัยมากินตอนกลางคืนเนาะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะ เห็นแต่เมือกเขาเฉยๆ แต่ว่าหนอนเห็นมีหลายตัวเลยวันนี้ เห็นไหมคะ วันนี้แม่ทิพย์ใส่กล้อง เอาโทรศัพท์เนาะ ถ่าย นั่นหนอน สี หนอนก็จะเห็นแต่หนอนผัก จะเห็นเป็นสีนี้แหละ สีเขียวนะ อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ ตรงใบเขาอะนะ คือตัวหนอนสีเขียว แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็หนอนเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงที่กะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วงนี่ก็เห็น เพิ่งจะเริ่มเห็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะ เพราะว่านี่เขาเริ่มที่จะแบบว่าไอ้นี่อีกแล้วนะ เริ่มที่จะห่อกะหล่ำม่วงนี่เริ่มที่จะห่ออีกแล้ว ทีนี้ก็จะมาฉีด เพราะว่าถ้าหมดแล้วก็จะได้กินพวกนี้เลยต่อไป พวกแขนงเขาเนี่ย ต่อไปจนกว่าอากาศจะหนาวเนาะ นี่เลย ก็จะมาฉีดเขา ให้เขาได้ห่อนะ แขนงต้นนั้นก็ขึ้นเต็มเลยเห็นไหม แขนงต้นนั้นที่ตัดลงไปใหม่เนาะ ก็ขึ้นเต็มเลย ถ้าเราตัดตรงที่ ถ้าตัดเขา ถ้าตัดตรงที่เป็นมีแขนงเขาขึ้นอ่ะ เขาขึ้นนะ แต่ถ้าตัดใต้แขนงเขาไม่ขึ้น โอเค มาฉีดกัน น้ำยาแม่ทิพย์ก็จะมีเหมือนเดิมแหละ มีเหมือนเดิม และทำไว้มันก็เหลือเนาะ เหลือตั้งนานแล้วทำเนี่ย ก็มีแค่กาแฟ กาแฟแล้วก็น้ำยาล้างจานแค่นั้นเอง แล้วก็ทำไว้นานแล้วด้วยเนี่ย ทำไว้นาน ไม่ใช่ใช้หมดทีเดียวนะ คือทำไว้นานแล้ว ก็ยังใช้ได้ ว่างั้นเถอะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าทำครั้งต่อครั้ง คือทำไว้นานแล้ว ทีนี้ก็มาฉีดกันเนาะ นี่เลย ฉีดไป ตรงโน้นด้วย นะฉีดไป เขาจะไม่ค่อยมีอาการนะพูดถึงแต่เขาก็ ตุยอยู่ นะเห็นไหมเริ่มขยับแล้ว เห็นไหม นะ เริ่มที่จะขยับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยตัวที่อยู่ข้างล่างนะ เขาเริ่มที่จะขยับ นะ แต่ก็ ตุย ตุยทันที ขยับแล้วก็ตุย ฉีด แค่นี้ ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วนะ ไม่อยู่ละ ตุยแล้ว นะ ทีนี้เขาก็จะค้างอยู่อย่างนี้แหละ นะ เห็นไหม เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกับใบเขาไงมันก็เลยมองที่จะมองยากหน่อย นะตุยแล้ว ตุยง่าย และน้ำยาแม่ทิพย์ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยแม่ทิพย์ใช้แค่2ตัวนี้เอง กาแฟ แล้วก็น้ำยาล้างจานแค่นั้นน่ะ พูดถึงว่าที่ไทยใช้ได้ไหมที่ไทยแม่ทิพย์ก็ใช้นะ ใช้กับต้นมะนาวของแม่ทิพย์อ่ะก็โอเคนะ เนี่ยมาดูตัวนี้นะตัวนี้จะเห็นชัดเพราะว่า เขาเป็นสีม่วงใบสีม่วงไงมันก็เลยจะเห็นชัดหน่อยนะ ฉีดไป นานๆถึงจะเห็นทีหนึ่งนะไม่เห็นบ่อย ที่นี่ ปลูกผักที่นี่จะง่ายกว่าที่ไทยอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะรอให้เขาขยับเขยื้อนนะเขาเริ่มที่จะขยับแล้วนะ เริ่มที่จะขยับ ทีนี้ก็จะซ้ำเข้าไป พอซ้ำเข้าไปก็ตุยทันที นั่นเลยนี่เลย ซ้ำเข้าไป ตุยแล้วนะตุยแล้ว นั่นแหละตุยแล้ว ก็ประมาณนี้เลย นี่แหละถ้าหนอนที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เราฉีดแค่2ตัวนี้เราไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายเลยที่นี่นะ แต่ที่ไทยเราก็ใช้ตัวนี้นะที่เราฉีดอยู่ที่ต้นมะนาวเราอะเราก็ใช้ตัวนี้ก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ ใช้เพลี้ยเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน พูดถึงอะ นี่เลยโอเคแล้วไปแล้ว ไปแล้วตุยแล้ว เนี่ย เราก็ต้องคอยดูเพราะว่านี่เขาเริ่มที่จะขึ้นใหม่ละ เริ่มที่จะห่อใหม่ แต่ ไอ้ตัวนี้ สีม่วงนี่เรายังไม่ตัดอีกหลายหลายต้นอยู่เนาะ หัวเขาอะ แต่ว่าตัวสี เขียวนี้เราตัดหมดแล้วเหลืออันเดียวเราจะตัดวันนี้นี่ แต่พูดถึงว่าน้ำยาน่ะ ใช้ไม่หมดเก็บไว้ใช้เหมือนเดิมไม่เป็นไรเนี่ยที่เราทำใช้นะ แค่ น้ำกาแฟ แล้วก็ น้ำยาล้างจาน เนี่ย เราใช้ไม่หมดเราทำไว้เยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมขวดอย่างเงี้ย เราใช้ไม่หมดเพราะว่า เราก็เก็บไว้ใช้เหมือนเดิมรอบใหม่เราก็เก็บไว้ใช้เหมือนเดิมเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า ใช้ครั้งเดียวหมด หรือใช้ครั้งเดียวทิ้ง เนี่ยเราเก็บไว้เนี่ยเราทำไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย เป็นเดือน2เดือนแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยยังไม่หมดขวดสักทีเพราะว่า เราฉีด หนอนเนาะ เพลี้ยเราไม่ค่อยเห็นปีนี้ เราฉีดหนอนเราก็ฉีดแค่เนี้ยแค่ที่เราฉีดไม่เยอะไง มันก็เลยเหลือเราก็เก็บไว้อย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยเอามาใช้มันก็ตุยเหมือนเดิม ไม่เป็นไรตุยเหมือนเดิม นี่เลย เนี่ยเขาก็ไปหมดแล้วเห็นไหม นะเขาตุยหมดแล้ว สองตัว สองตัวนั่นก็ตุยแล้ว แล้วตัวนี้ก็ตุยแล้วนะ ก็ตุยแล้วเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลย แต่พูดถึงว่าเราที่ใช้ที่ไทยเราก็ทำใช้ตัวเดียวกันเลย แค่ กาแฟแล้วก็ น้ำยาล้างจานแค่นั้นอะเราก็ใช้เหมือนกันแล้วหนอนตัวใหญ่ด้วยหนอนตัวเขียวๆตัวใหญ่ๆอะ เขาก็ตุย ก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่เลยจ้า ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรตายตัวหรอกมีแค่กาแฟกาแฟก็ใส่เข้าไปเลย อยู่ที่ปริมาณว่าเราจะใช้เท่าไหร่ เยอะไหมแล้วก็ น้ำยาล้างจานเราก็ใช้แค่ช้อนเดียวอะนะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทีนี้แม่ทิพย์ก็จะไปเก็บ กระหล่ำหัวนี้แหละจะไปทำโปเปียะเนาะ นี่เลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย